เมณฑกะปัญหา วรรคที่เจ็ด เจ็ด สติสัมโมสปัญหา หกสิบห้า พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ความหลงลืมสติของพระอรหันต์มีหรือ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระอรหันต์ทั้งหลายปราศจากความหลงลืมสติแล ความหลงลืมสติของพระอรหันต์ทั้งหลายย่อมไม่มี พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้า ก็พระอรหันต์ต้องอาบัติหรือไม่ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ต้องสิ พระราชาตรัสว่า ต้องเพราะวัตถุอะไร พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ต้องเพราะทำกุดี ต้องเพราะสัญญาจริต ต้องเพราะความสำคัญในวิการว่าเป็นการ ต้องเพราะความสำคัญในภิกษุผู้ห้ามข้าวแล้วว่า เป็นผู้ยังไม่ได้ห้ามข้าวแล้ว ต้องเพราะสำคัญในภัต เป็นอนัตติริตะว่าเป็นอติริตะ พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้เป็นเจ้ากล่าวอยู่ว่า ภิกษุทั้งหลายเหล่าใดย่อมต้องอาบัติ ภิกษุทั้งหลายนั้นย่อมต้องด้วยอาการทั้งหลายสอง คือ ต้องด้วยความไม่เอื้อเฟื้อบ้าง คือ ต้องด้วยความไม่รู้บ้าง อนาทริยะ ความไม่เอื้อเฟื้อ มีแก่พระอรหันต์บ้างหรือ พระผู้เป็นเจ้า พระอรหันต์ต้องอาบัติ เพราะความไม่เอื้อเฟื้อไรเล่า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร หามีไม่ พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าพระอรหันต์ต้องอาบัติ แต่อนาทริยะของพระอรหันต์ไม่มี ถ้าอย่างนั้น ความหลงลืมสติของพระอรหันต์ย่อมมีละสิ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ความหลงลืมสติของพระอรหันต์ย่อมไม่มี ก็แต่ว่า พระอรหันต์ย่อมต้องอาบัติ พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้า ถ้าอย่างนั้น พระผู้เป็นเจ้าจงยังข้าพเจ้าให้ทราบด้วยเหตุ อะไรเป็นเหตุในความต้องนั้น พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร กิเลสทั้งหลายสองประการเหล่านี้ คือ โลกวัชชะหนึ่ง ปัณณติวัชชะหนึ่ง โลกวัชชะเป็นไฉน กรรมบททั้งหลายที่เป็นอกุศลสิบประการ ประชุมแห่งกรรมบทเป็นอกุศลนี้ บัณฑิตย่อมกล่าวว่าโลกวัชชะ ปัณณติวัชชะเป็นไฉน กรรมใดอันไม่เหมาะไม่ควรแก่สมณะทั้งหลาย เป็นอนวัชชะ ไม่มีโทษของคฤหัสถ์ทั้งหลายมีอยู่ในโลก พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทแก่สาวกทั้งหลาย ให้เป็นเขตแดน อันสาวกทั้งหลายพึงล่วงไม่ได้ ตราบเท่าสิ้นชีพเพราะกรรมนั้น ขอถวายพระพร วิกาลโพธเป็นอนวัชชะไม่มีโทษของโลก วิกาลโพธนั้นเป็นสาวัชชะมีโทษในพระชินศาสนา ความกระทำภูตคามให้กำเริบ เป็นอนวัชชะของโลก ความกระทำภูตคามให้กำเริบนั้น เป็นสาวัชชะในพระชินศาสนา การรื่นเริงเล่นน้ำเป็นอนวัชชะของโลก การรื่นเริงเล่นน้ำนั้นเป็นสาวัชชะในชินศาสนา กรรมทั้งหลายเห็นปานฉนี้ เป็นสารชะในพระชินศาสนา วัชชะนี้อันบัณฑิตย่อมกล่าวว่าเป็นปัณณติวัชชะ กิเลสใดเป็นโลกวัชชะ พระขีณาสพไม่พอเพื่อจะประพฤติล่วงกิเลสนั้น กิเลสใดที่เป็นปัณณติวัชชะ พระขีณาสพต้องกิเลสนั้นเพราะไม่รู้ ขอถวายพระพร การที่จะรู้กิเลสทั้งปวงมิใช่วิสัยของพระอรหันต์บางองค์ กำลังที่จะรู้กิเลสทั้งปวง ย่อมไม่มีแก่พระอรหันต์โดยแท้ แม้ชื่อแม้โคตรแห่งสตรีบุรุษทั้งหลาย อันพระอรหันต์ไม่รู้แล้ว แม้ทางเดินในแผ่นดิน อันพระอรหันต์นั้นยังไม่รู้สิ้นแล้ว พระอรหันต์บางองค์พึงรู้ได้แต่วิมุตติอย่างเดียว พระอรหันต์ที่ได้อภิญญาหกประการ พึงรู้ได้เฉพาะวิสัยของตน พระตถาคตผู้สัพพัญญูเท่านั้น ย่อมรู้กิเลสทั้งปวง พระราชาตรัสว่า ดีละพระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้อวิสัชนาปัญหานั้นสมอย่างนั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น เมณฑกะปัญหาวรรคที่เจ็ด แปด นิพพานะอัตถิภาวะปัญหาหกสิบหก พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน สัตว์ทั้งหลายเกิดแต่กรรมย่อมปรากฏในโลก สัตว์ทั้งหลายเกิดแต่เหตุย่อมปรากฏ สัตว์ทั้งหลายเกิดแต่ฤดูย่อมปรากฏ สิ่งใดที่ไม่เกิดแต่กรรม ไม่เกิดแต่เหตุ ไม่เกิดแต่ฤดู จงกล่าวสิ่งนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ของทั้งหลายสองเหล่านี้ไม่เกิดแต่กรรม ไม่เกิดแต่เหตุ ไม่เกิดแต่ฤดูในโลก ของทั้งหลายสองเป็นไฉน ของทั้งหลายสองคือ อากาศไม่เกิดแต่กรรม ไม่เกิดแต่เหตุ ไม่เกิดแต่ฤดู พระนิพพานไม่เกิดแต่กรรม ไม่เกิดแต่เหตุ ไม่เกิดแต่ฤดู ขอถวายพระพร ของสองประการเหล่านี้ไม่เกิดแต่กรรม ไม่เกิดแต่เหตุ ไม่เกิดแต่ฤดูแล พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้เป็นเจ้าจงอย่าหลู่ซึ่งพระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าผู้ชนะแล้ว ไม่รู้แล้วจงอย่าพยากรณ์ปัญหาเลย พระเถระเจ้าทูลว่าขอถวายพระพร อาตมภาพกล่าวปัญหาอะไร พระองค์จึงรับสั่งกับอาตมภาพอย่างนี้ว่า พระผู้เป็นเจ้าจงอย่ารู้ซึ่งพระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าผู้ชนะแล้ว ไม่รู้แล้วจงอย่าพยากรณ์ปัญหาเลย พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน การที่กล่าวว่า อากาศไม่เกิดแต่กรรม ไม่เกิดแต่เหตุ ไม่เกิดแต่ฤดู ดังนี้ นี้ควรแล้วก่อน พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ก็มักเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วแก่สาวกทั้งหลาย ด้วยเหตุทั้งหลายมิใช่ร้อยเดียว ครั้นเมื่อเป็นเช่นนั้น พระผู้เป็นเจ้ากล่าวอย่างนี้ว่า พระนิพพานไม่เกิดแต่เหตุดังนี้ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร มรรคเพื่อกระทำนิพพานให้แจ้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วแก่สาวกทั้งหลาย ด้วยเหตุทั้งหลายมิใช่ร้อยเดียวจริง ก็แต่เหตุเพื่อความถือมั่นนิพพานอันพระองค์ไม่ตรัสแล้ว พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ในที่นี้เราทั้งหลายจากที่มืดเข้าไปสู่ที่มืดกว่า จากไพรเข้าไปสู่ไพรที่ทึบกว่า จากชัดเข้าไปสู่ชัดที่รกกว่า ชอบกล เหตุเพื่อทำนิพพานให้แจ้งมีอยู่ แต่เหตุเพื่อความถือมั่นธรรมะคือนิพพานนั้นย่อมไม่มี พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าว่าเหตุเพื่อกระทำนิพพานให้แจ้งมีอยู่ไซ ถ้าอย่างนั้นเหตุเพื่อถือมั่นพระนิพพาน อันบัณฑิตพึงปรารถนา พระผู้เป็นเจ้านาคเสน เหมือนบิดาของบุตรมีอยู่ เพราะเหตุนั้น บิดาแม่ของบิดาอันบัณฑิตพึงปรารถนาฉันใด อันหนึ่ง อาจารย์ของอันเตวาสิกมีอยู่ เพราะเหตุนั้น อาจารย์แม่ของอาจารย์ อันบัณฑิตพึงปรารถนาฉันใด อันหนึ่ง พืชของหน่อมีอยู่ เพราะเหตุนั้น พืชแม่ของพืช อันบัณฑิตพึงปรารถนาฉันใด พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าว่าเหตุเพื่อทำนิพพานให้แจ้งมีอยู่ไซ ถ้าอย่างนั้น เหตุแม้เพื่อความถือมั่นพระนิพพาน อันบัณฑิตพึงปรารถนาฉันนั้นนั่นแล เหมือนกับว่า ครั้นเมื่อยอดแห่งต้นไม้ หรือเครือเขามีอยู่ เพราะเหตุนั้น แม้ท่ามกลางก็มีอยู่ โคนก็มีอยู่ฉันใด ถ้าเหตุเพื่อความกระทำพระนิพพานให้แจ้งมีอยู่ ถ้าอย่างนั้น เหตุเพื่อความถือมั่นนิพพาน อันบัณฑิตพึงปรารถนาฉันนั้นนั่นเทียวแล พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระนิพพานอันใครๆไม่พึงถือมั่น เพราะฉะนั้น เหตุเพื่อความถือมั่นพระนิพพาน อันพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ตรัสแล้ว พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน เชิญพระผู้เป็นเจ้าแสดงเหตุ อย่างข้าพเจ้าให้ทราบด้วยเหตุ ข้าพเจ้าพึงทราบอย่างไรว่า เหตุเพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้งมีอยู่ เหตุเพื่อความยึดมั่นพระนิพพานไม่มี พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้น บรมบพิตรจงตั้งพระกันทรงสดับโดยเคารพ จงสดับให้สำเร็จประโยชน์เถิด อาตมภาพจะกล่าวเหตุในข้อนั้น ขอถวายพระพร บุรุษพึงอาจเพื่อจะเข้าไปใกล้ราชบรรพตชื่อหิมวันแต่ที่นี้ ด้วยกำลังอันมีอยู่โดยปกติหรือ พระราชาตรัสว่าอาจสิ พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ก็บุรุษนั้นอาจเพื่อจะนำราชบรรพตชื่อหิมวันมาในที่นี้ด้วยกำลังโดยปกติหรือ พระราชาตรัสว่าไม่พึงอาจเลยพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร มรรคเพื่อทำนิพพานให้แจ้ง อันพระผู้มีพระภาคเจ้าอาจเพื่อจะตรัสเหตุเพื่อความถือมั่นพระนิพพานนั้น อันพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่อาจเพื่อจะทรงแสดงฉันนั้นนั่นแล ขอถวายพระพร บุรุษพึงอาจเพื่อจะข้ามมหาสมุทรด้วยเรือถึงฝั่งนู้น ด้วยกำลังอันมีอยู่โดยปกติหรือ พระราชาตรัสว่าอาจสิพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร บุรุษนั้นอาจเพื่อจะนำฝั่งนู้นของมหาสมุทรมาในที่นี้ ด้วยกำลังอันมีอยู่โดยปกติหรือ พระราชาตรัสว่าหาไม่พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร มรรคเพื่อกระทำนิพพานให้แจ้ง อันพระผู้มีพระภาคเจ้าอาจเพื่อจะตรัสเหตุเพื่อความยึดมั่นพระนิพพาน อันพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่อาจเพื่อจะทรงแสดง ฉันนั้นนั่นเทียวแล ซึ่งเป็นอย่างนี้มีอะไรเป็นเหตุ ซึ่งเป็นอย่างนี้ เพราะความที่ธรรมะเป็นอสังขตะ พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระนิพพานเป็นอสังขตะหรือ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระนิพพานเป็นอสังขตะ พระนิพพานอันปัจจัยเหล่าไรๆกระทำไม่ได้แล้ว พระนิพพานเป็นธรรมชาติ อันใครๆไม่พึงกล่าวว่า พระนิพพานเกิดขึ้นแล้ว หรือว่าพระนิพพานนั้นไม่เกิดขึ้นแล้ว หรือว่าพระนิพพานนั้นเป็นของควรให้เกิดขึ้น หรือว่าพระนิพพานนั้นเป็นอดีต หรือว่าพระนิพพานนั้นเป็นอนาคต หรือว่าพระนิพพานนั้นเป็นปัจจุบัน หรือว่าพระนิพพานนั้นอันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ หรือว่าพระนิพพานนั้นอันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยโสต หรือว่าพระนิพพานนั้นอันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยฆานะ หรือว่าพระนิพพานนั้นอันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยชิวหา หรือว่าพระนิพพานนั้นอันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยกาย พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าว่าพระนิพพานนั้นไม่เป็นธรรมะเกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นธรรมะยังไม่เกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นธรรมะควรจะให้เกิดขึ้น ไม่เป็นอดีต ไม่เป็นอนาคต ไม่เป็นปัจจุบัน ไม่เป็นธรรมะ อันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ ไม่เป็นธรรมะ อันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยโสต ไม่เป็นธรรมะ อันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยฆานะ ไม่เป็นธรรมะ อันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยชิวหา ไม่เป็นธรรมะ อันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยกาย พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าอย่างนั้น พระผู้เป็นเจ้าอ้างพระนิพพานไม่มีเป็นธรรมดา นิพพานย่อมไม่มี พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระนิพพานมีอยู่ พระนิพพานอันบัณฑิตพึงรู้แจ้งด้วยใจ พระอริยสาวกปฏิบัติแล้วชอบ ย่อมเห็นพระนิพพานด้วยใจ อันหมดจดวิเศษแล้ว ประณีตตรง ไม่มีกิเลสเครื่องกั้น ไม่มีอามิตร พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ก็นิพพานนั้นเช่นไร นิพพานไรเล่า อันบัณฑิตทั้งหลายพึงแสดง ด้วยเหตุเครื่องอุปมาทั้งหลาย พระนิพพานมีอยู่เป็นธรรมดา อันบัณฑิตพึงแสดงด้วยเหตุเครื่องอุปมาทั้งหลาย ด้วยประการใดๆ ขอพระผู้เป็นเจ้า ยังข้าพเจ้าให้ทราบด้วยเหตุทั้งหลาย ด้วยประการนั้นๆ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ชื่อว่าลมมีหรือ พระราชาตรัสว่ามีสิพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร เชิญบรมบพิตร จงแสดงลมโดยวรรณะหรือโดยสันฐาน หรือละเอียดหรือหยาบหรือยาวหรือสั้น พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ลมใครๆไม่อาจแสดงได้ ลมนั้น ย่อมไม่เข้าถึงซึ่งความถือเอาด้วยมือหรือ หรือความขยำเออก็แต่ลมมีอยู่ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าว่า ลมอันใครๆไม่อาจเพื่อจะชี้ได้ ถ้าอย่างนั้นลมไม่มี พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้าพเจ้าทราบอยู่ ซึมซาบณหฤทัยของข้าพเจ้าว่าลมมีอยู่ ก็แต่ว่าข้าพเจ้าย่อมไม่อาจเพื่อจะชี้ลมได้ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร นิพพานมีอยู่ ก็แต่ว่าใครๆไม่อาจเพื่อชี้โดยวรรณะหรือโดยสันฐานฉันนั้นนั่นเทียวแล พระราชาตรัสว่า ดีละพระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้ออุปมาพระผู้เป็นเจ้าแสดงดีแล้ว เหตุพระผู้เป็นเจ้าแสดงออกดีแล้ว ข้อวิสัชนาปัญหาของพระผู้เป็นเจ้านั้นสมอย่างนั้น ข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น เมณฑกะปัญหาวรรคที่เจ็ด เก้า กัมมชากัมมชาปัญหาหกสิบเจ็ด พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ในสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ สัตว์เหล่าไหนเป็นผู้เกิดแต่กรรม สัตว์เหล่าไหนเป็นผู้เกิดแต่เหตุ สัตว์เหล่าไหนเป็นผู้เกิดแต่ฤดู สัตว์เหล่าไหนไม่เกิดแต่กรรม สัตว์เหล่าไหนไม่เกิดแต่เหตุ สัตว์เหล่าไหนไม่เกิดแต่ฤดู พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่ง เป็นไปกับด้วยเจตนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเกิดแต่กรรม ไฟด้วย พืชทั้งหลายทั้งปวงด้วย เป็นของเกิดแต่เหตุ แผ่นดินด้วย ภูเขาด้วย น้ำด้วย ลมด้วย ของทั้งปวงเหล่านั้น เป็นของเกิดแต่ฤดู อากาศด้วย นิพพานด้วย สองสิ่งนี้ไม่เกิดแต่กรรม ไม่เกิดแต่เหตุ ไม่เกิดแต่ฤดู ขอถวายพระพร ก็นิพพานอันใครๆไม่พึงกล่าวว่า เกิดแต่กรรม หรือว่าเกิดแต่เหตุ หรือว่าเกิดแต่ฤดู หรือว่าของเกิดขึ้นแล้ว หรือเป็นของยังไม่เกิดขึ้นแล้ว หรือว่าเป็นของควรให้เกิดขึ้น หรือว่าเป็นอดีต หรือว่าเป็นอนาคต หรือว่าเป็นปัจจุบัน หรือว่าเป็นธรรมชาติ อันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ หรือว่าเป็นธรรมชาติ อันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยโสต หรือว่าเป็นธรรมชาติ อันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยฆานะ หรือว่าเป็นธรรมชาติ อันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยชิวหา หรือว่าเป็นธรรมชาติอันบุคคลพึงรู้แจ้งด้วยกาย ขอถวายพระพร พระอริยสาวกผู้ปฏิบัติแล้วโดยชอบนั้น ย่อมเห็นพระนิพพานใด ด้วยญาณเป็นของหมดจดพิเศษแล้ว พระนิพพานนั้น อันบัณฑิตพึงรู้แจ้งด้วยใจ พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ปัญหาน่ารื่นรม พระผู้เป็นเจ้าวินิจฉัยดีแล้ว สิ้นสงสัยเป็นไปแล้วส่วนเดียว วิมัตติพระผู้เป็นเจ้าตัดเสียแล้ว เพราะมากระทบพระผู้เป็นเจ้าอันบวรกว่าเจ้าคณะอันประเสริฐ จบ เมณฑกะปัญหาวรรคที่เจ็ด